ครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำวุ้นสังขยาครับผม เครื่องปรุงเราก็มีอะไรมากมายครับผมมีไข่เป็ดครับสองฟอง นะฮะแล้วก็กะทิใช้เป็นกะทิกล่องแล้วครับเพราะว่าเออมะพร้าวเราไม่ได้ไปซื้อเพราะร้านที่ผมเคยซื้อเขาประจำมันเขาหยุดฮะหยุดตั้งสามวันก็เลยต้องใช้กะทิกล่องครับกะทิกล่องมันก็พอทำทำเออขนมได้ครับผมแต่ถ้าทำกับข้าวยังไม่ค่อยดีครับไม่แนะนำอันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลฮะมันแข็งเราเลยต้องนำมาทุบน้ำตาลโตนดฮะเอ่อครึ่งโลครับตรงนี้ ผมนำมาทุบแล้ว แล้วก็มีวุ้นครับผม เดี๋ยว นี่ครับวุ้นคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันครับ ขั้นแรกก็ต้องใส่ไข่ตีไข่ให้ฟูก่อนครับผม ผมใส่หม้อใหญ่นี้เลย ครับผม อืมมันสะดวกต่อการตีนี่ครับใส่ไข่มาแล้วครับสองฟองครับผม เราก็จะต้องตี ตีตีตีให้มันขึ้นฟูครับเพราะว่ามันสองฟองเราก็ไม่ต้องไปใช้ไม้ตีครับผม แค่นี้ก็พอละ ถ้าถึงใช้ไม้ตีมันก็จะติดไม้เปล่าครับผม ตีให้มันขึ้นฟู อ่าอ่าอ่า ให้มันขึ้นฟูครับผม
โอ้ถ่ายกินกลับมาถ่ายให้มา
อ่าเนอะอ่าได้ได้ได้
อธิบายไปเอง
อ่าอ่าขอบคุณมาก อ่านี่ครับตีให้มันขึ้นฟู
อืม
อ่า ตอนนี้มีคนเขาช่วยถือให้ผม ครับคุณผู้ชม เราก็ให้มันขึ้นฟู และเราก็เอาน้ำตาลใส่ครับ ขยำให้มัน น้ำตาลเขาแข็งมากเลยครับ อ่า
อืมไม่ตำก่อนเหรอ
อืมแข็งมากเลยน้ำตาล
เออแล้วแทนน่าจะตำก่อน
เนี่ยขนาดบุบแล้วนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเดี๋ยวเราใส่ใส่พอพอให้มันเข้านิดนึงเดี๋ยวอันนี้เอาไปผสมเคี่ยวในวุ้นพอละ
อ่า อ่า
ใส่พอเป็นพิธีให้เขามีหวานบ้างอันนี้เดี๋ยวไปใส่ในในในหม้อวุ้น
อืม
อ่าฮะ น้ำตาลเขาจะแข็งมาก อืม แข็งมากๆ
เด็กอีนั่นไม่ต้องนะอย่าทิ้ง
น้ำตาลมันแข็งมากเลยคุณผู้ชมนะ อืม
ตัวมึงกินก็เอาไว้ นี่เอามาใหม่จากบ้านแล้ว ไม่เอาไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราเลือกเอาที่นิ่มๆใส่ก็ได้ครับอ่า อันนี้เดี๋ยวเราเอาเอาใส่ไว้เดี๋ยวไปใส่ตอนเคี่ยววุ้นครับ เอานิ่มๆใส่เอาแข็งๆออก อันนี้เดี๋ยวเราไปเคี่ยววุ้น ใส่ไว้เอานี้
ฮะ
ครับ อ๋อยังไม่เลย นี่ครับคุณผู้ชม
จะไปไกล ทำขนม
มันมีสองเตาครับทำได้ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ใส่กะทิลงไปฮะ
แม่ใจกินขนม แล้วนะ โอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะ ดำมากเลยแม่ ไหนดำ
ใส่กะทิลงไปทีละน้อยทีละน้อยครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือเป็นตัวเป็นเป็นเป็นส่วนหน้าส่วนส่วนหน้าสังขยาครับคุณผู้ชมที่จะทำเพราะผมจะทำวุ้นสังขยาอันนี้ก็คือ อ่าส่วนผสมของสังขยา ส่วนตัวมันก็คือเป็นตัววุ้นเดี๋ยวเราก็ต้องเคี่ยวครับ เนี่ยน้ำตาลมันแข็งมากเลยคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เราใส่พอมันละลายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่อีกทีครับตอน โอ้โห นี่ เอาออกไป ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปเคี่ยวตอนเคี่ยววุ้นครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องทำไข่ให้มันฟู ก่อน ถ้าเกิดเยอะๆคุณผู้ชมก็ต้องใช้ที่ตีไข่ตีนะฮะแต่นี่มันน้อยฮะแค่ไข่สองลูกนิดเดียวเราทำแค่วุ้นถุงเดียวครับผม ถุงใหญ่ถุงนึง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ที่ตีอะครับผมมันไม่สะดวกก็ใช้ส้อมไป
อืม
ตีให้มันขึ้นฟู
เดี๋ยวเขาก็ไปลงลง YouTube
ลง YouTube ไงสงสัยอะแน่น ทำให้หลายคลิปแล้วนะ
อืม
อ่าฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะพักไว้ก่อนและผมก็จะต้องไปเคี่ยวตัววุ้นครับเดี๋ยวเราไปเคี่ยวตัววุ้นกันต่อครับผม อ่าอันนี้เราก็กดกดตรงนี้ตรงนี้ พอแล้วนะฮะโอเคครับ
ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมเราก็ใส่วุ้นลงไปน้ำน้ำประมาณเอ่อ ถ้าชั่งโลแล้วได้ประมาณสามโลครับผม
ล้างก่อน
เราก็ใส่ไปฮะใส่วุ้นลงไปครับแล้วเดี๋ยวเราก็คน เอ่อทัพพีป้าเขา
ต้องล้างต้องล้างถ้าไปล้างก็ไปเอาโน่นอันเดียวข้างนอกโน่นข้างนอกโน่นเขาล้างไว้แล้วนั่นแคลพีอะไรอะลูก
อ๋อมีล้างไว้แล้วเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวเหม็น
ขอเอาก่อน เดี๋ยวฝากถึงล้างสักอันนึงได้ไหม
หนูกล้ากินเดี๋ยวจะเหม็นนะลูก
ต้องคนครับคุณผู้ชมให้มันอย่าให้มันเป็นก้อนนะฮะคนให้วุ้นละลายให้หมดครับผม
ไม่อยากเอาช้อน เอานะ เดี๋ยวออกมานะ
นี่ครับ
เดี๋ยวก็ละลายนะ
เราต้องคนให้วุ้นละลายครับผม
เนี่ย ตักมากิน แต่นี่กินข้าวเหนียวได้เลยนะ
นะครับ
หนูข้าวเหนียวไหมเนี่ย
ขอให้มันละลายเข้ากัน
อร่อย
ให้หมดครับ
เออหัวกะทิเอาไว้ไหนวะ กินข้าวเหนียวได้เลย กินข้าวเหนียวไหม หวานหวาน
น่าจะละลายนะ
ออกรายการหรือเปล่านะวุ้น สายออกอีก
ครับผม
กะทิไว้ทอง
อ่า โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องคอยหมั่นคนครับคุณผู้ชม
เอาไหม ไอ้ยี่สีไปแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะนะเริ่มจุด
เออไม่รู้ไปไหน
นี่ครับคุณผู้ชมเราก็เริ่มขยำนะครับเนี่ยเอาผมเอาถุงพลาสติกพอถุงพลาสติกถุงน้ำตาลอะลงไปขยำนะฮะเพราะว่าทีแรกเราใช้ช้อนส้อมตีแล้วมันไม่ฟูครับปรากฏมันไม่ฟูเราก็ต้องใช้อันนี้เลยฮะขยำและที่เห็นน้ำเยอะนี่คือหัวกะทิทั้งหมดเลยนะฮะ หัวกะทิครับผมแล้วเราก็ขยำกับน้ำตาล แต่น้ำตาลมันแข็งมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องเอามาใส่ในหม้อ อ่าโอเคครับอันนี้เราก็จะพักต่อแล้วฮะมันฟูแล้ว เห็นไหมฮะคุณผู้ชมฟูแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ทีขยำทีก็ตอนใกล้จะเทนะเพื่อที่จะให้มันนั่นครับ คอยคนไม่ให้มันเป็นก้อนครับคุณผู้ชม วุ้นเราก็ก็ใกล้จะเดือด ครับ นี่ครับ อันนี้ก็รอมันครับรอให้มันเดือดครับรอเดือดสักพักหนึ่ง อันนี้เราสต็อปไว้ก่อนเหมือนเดิม นี่ครับคุณผู้ชมมันก็เริ่มเดือดแล้วครับเมื่อกี้มันล้นเลย อืมเราก็รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เอาน้ำตาลมาใส่ครับผม ครับ น้ำตาลมันแข็งเราเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลมันเดือดแล้วฮะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นน้ำตาลโตนดครับผม มันจะหวานอร่อย
มันจะอร่อยไหม
อืมมันก็น่าจะอร่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองชิมดู
ปิดฝาก็รู้ให้มันเดือด
อ่าฮะ นี่ครับคุณผู้ชม เราก็ใส่แล้วก็คนครับ
จะทำขนมเหรอ
คนให้น้ำตาลมันละลายไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลมันจะติดก้นหม้อแล้วมันจะมันจะไหม้ครับผม นี่ครับคุณผู้ชม
ป้าเขาฝีมือดีคนก็งามงามเนาะ
เดี๋ยวผมต้องหรี่ไฟนิดครับเพราะ
ถางหญ้าวันละนิดวันละ
เตาแก๊สบ้านป้าเขาเป็นอินฟราเรดมันจะแรงมากคุณผู้ชม
เนี้ยเสียเจ้าของที่อ่ะเขาจ้าง ตอนนี้มันก็หลายสตังค์อยู่อ่ะสี่ห้าพันอ่ะกว่าเขาจะทำ
เตาแก๊สอินฟราเรดมันจะแรงครับผมเราก็ต้องหลีกๆครับ
ป้าเขาก็เลยทำเอง
นี่ครับ คนพยายามไม่ให้น้ำตาลมันไหม้ครับผม
แต่เขาก็ไม่เคยมาเลยตั้งแต่โควิด ไม่มา เขายุ่งเขาบอกเขาขายที่ที่นครชัยศรี เดี๋ยวผมจะมาเป็น
เนี่ยฮะเราต้องพยายามคนเพื่อให้มัน
ทำไว้เลยทำไว้เลย
ไม่ไหม้ครับ
หกเดือนอ่ะ ก็เลยมาเสร็จ เขาเขาต่อทางนี้ไงทางที่มันพังพัง
กินน้ำเร็ว
มันก็เดือดนะฮะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้เขาขอ
เราก็คนอีกครับ
ทางเนี้ยมันไม่ใช่ทางเขาเรียกอะไรทางสาธารณะทั้งหมดไม่ใช่ของหมู่บ้าน
มันก็ละลายยังไม่หมดเลยครับผมคุณผู้ชม
การ
เพราะน้ำตาลเขาแข็งมากเลยครับเป็นน้ำตาลฝาคุณผู้ชม
การไปขอเจ้าของทางตัวจริงว่ามันมีสิทธิ์เจ้าของ เจ้าของแรกให้ก็คือมีมีต่างตอบแทนตอนนี้ เจ้าของที่สองบอกว่าถ้าเจ้าของแรกให้เขาก็ให้
เห็นไหมฮะ
แต่คนที่ขายเขาบอกว่าไม่ให้เพราะว่าโดนตั้งแต่ ตอนที่ที่ตะเบิ้มอ่ะที่เขาจะปลูก เป็นตึกแถวหรืออะไรสักอย่างแล้วฟ้องร้องไม่ให้เขาปลูกเขาถือว่าที่นี้ที่หมู่บ้าน
ครับ
นั่นแหละยัง
เราก็เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
ยังคือในอำเภอไม่ ยุ่งอะไรกับหมู่บ้านนี้เลยไม่ให้ ส่วนอีกคนอยู่เมืองนอก กว่ามันจะเคลียร์เสร็จกว่าจะเข้ามาถมคือที่ตรงเนี้ย
อืม
ในในในของกรมที่ดินตาบอด ธุรกิจเขาอะคือถม เสร็จแล้วได้
น้ำตาลในลายหมดแล้วคุณผู้ชมดูสิครับ
แล้วทุกคนมาซื้อที่ดินเปล่าไปสร้างบ้านกันหมดติดน้ำเขาเช่าที่ติดน้ำ
อ้ายล้นแล้วของเก่งก็ล้นอ๋อโอเคเปิดใจเปิดย้ำเปิดย้ำไปละ เปิดย้ำนะฮะ อ่า อย่างนี้น่าจะเปรี้ยวมั้ง
เปรี้ยว
โอเค
ชิมก่อนก็ได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวชิมก่อนเปรี้ยวไหม
อันนี้คือข้างๆก็เคี่ยวน้ำกระเจี๊ยบด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมวุ้นถ้าวุ้นสังขยาเปรี้ยวสงสัยจะบูดแน่เลย <laughs> ไม่ใช่นะครับข้างๆเคี่ยวน้ำกระเจี๊ยบอยู่ครับผม เพราะว่าบ้านป้าเขามีงานเลี้ยงพระในวันพรุ่งนี้ครับผม ก็เลยมาช่วยทุกๆคนก็มาช่วยกันช่วยป้าเขาทำครับ ไอ้การนะเคี่ยวน้ำกระเจี๊ยบก็ไม่ยากนะคุณผู้ชมก็กะน้ำกะเอาซื้อดอกกระเจี๊ยบแห้งมาครับ หรือถ้าคุณผู้ชมมีดอกกระเจี๊ยบสดก็ได้ครับ แต่ว่าปริมาณมันก็จะผิดกันนะคุณผู้ชมระหว่างดอกกระเจี๊ยบสดกับดอกกระเจี๊ยบแห้งแต่แล้วเนี่ยเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับดอกมันแล้วก็นำมาใส่น้ำต้มเคี่ยว ครับ ถ้าแล้วก็ชิมดูพอมันเดือดสักพักใหญ่ๆเราก็ชิมฮะว่ามันเปรี้ยวพอไหมถ้าถ้าคุณผู้ชมชอบเปรี้ยวมากแล้วมันเปรี้ยวน้อยเนี่ยเราก็บีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่งครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเปรี้ยวมากหรือมันเปรี้ยวแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้มีความเค็มนิดๆครับมันจะได้ตัดกับหวานครับผม แล้วเวลานั้นก็ใส่น้ำตาลทรายครับเคี่ยวลงไป ครับผม
เกลือปลาอยู่ไหนเนี่ย
ปุกยาวปุกยาว อ้าวไปไหนอะ หรือผมเอาไปใส่แกงเอาไปใส่กะทิข้างนอกมั้งผมไปใส่กะทิข้างนอกแน่เลยอยู่แถวเตาปุ๊กอะ
โอเค
ครับผม
เอากระปุกเกลือมาลูก
ลืมเอากลับมาแน่เลยหรือไปอยู่บนโต๊ะอะไรโต๊ะอาหารป้าสักอย่างเนี่ย
หาเกลือป้า
กำลังหาเกลือครับเพื่อที่จะใส่น้ำกระเจี๊ยบครับผมคุณผู้ชม อ่าน้ำตาลยังละลายไม่หมดเลยครับคุณผู้ชมครับผม เดี๋ยวผมต้องชิมดูนิดหนึ่งว่ามันหวานดีไหม
ใช่ไหมเนี่ยเกลือ
ใช่ครับใช่ครับ นั่นแหละเกลือครับ
ใส่สักชาเดียวก็พอ
นี่ครับเราก็ใส่เกลือครับผม
แตกเต็มเลย
จะอ่อนหวาน
เก่งนะ
อันนี้น่าจะอ่อนหวาน
เก่งอันนี้เลยป่ะเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
น่าจะอ่อนหวานต้องขอน้ำตาลป้าหน่อยละน้ำตาลไม่พอแล้วเนี่ยน้ำตาลไม่หวาน ไม่สู้ <laughs> เดี๋ยวขอน้ำตาลป้าเขานิดนึง นิดนึงไม่ต้องใช้เยอะ
ปิดแล้วนะ
โอ้โหแข็งเลย แข็งเลยขอน้ำตาลป้าหน่อยละน่าจะอ่อนหวานไปนิดนึง อ่อนหวานเออนั่นแหละพอเลย
ทำไมนะหนู
ก้อนนี้เลยเหรอ
พอเลย เนี่ยพอเลยล่ะก้อนนี้ก้อนเดียวพอเลยไม่ต้องพอแล้วฮะไม่ถึงดีก็ได้มั้งครับ
ไม่หวานเหรอ
เอออ่อนไปนิดนะเอาก้อนเล็กก็ได้ก้อนเล็กก้อนเล็กเออก้อนเล็กน่าจะอุ้มมันก็ไม่เล็กเนาะ
เอาเขาแล้ว
งั้นก็เอาก้อนเนี้ยก้อนเดียวจบพอเลยพอเลยครับผมโอเคครับ พอละ
จะหวานจะใจ
หวานเกิน <laughs> หวานใจใจป้าบอกมันจะหวานเกินไปเปล่า อืม
กระเจี๊ยบเก่งมาใส่น้ำตาลแค่ไหนเนี่ย
อ่า ก็ต้องชิมฮะชิมเอาหวานพอควรครับ
ให้เขาใส่อะไรไปวะน่ะ
อ่า อ่า ครับอันนี้อันนี้น้ำกระเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องงงนะฮะ
ไม่หวานเหรอ
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้วุ้นสังขยาครับผม
ค่อยๆก่อน
อืม
อ่า อ่านี่ครับน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบเขาใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเขาเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งให้เดือดสักพักหนึ่งเขาชิมรสให้เปรี้ยวหวานเค็ม
เอาใส่หัว
ก็โอเคครับแต่อาจจะต้องลดเข้มนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะถ้าเกิดว่า อ่อนหวานนิดนึงเนี่ยแล้วเวลาเราไปใส่น้ำแข็งมันจะชืดเกินไปครับเพราะฉะนั้นกระเจี๊ยบก็ต้องมีรส เอ่อ ค่อนข้างชิมตอนนี้คือต้องให้มันเข้มข้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งมันก็จะเจือจางลงครับ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบด้วยนะครับถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้ำตาลน้อยๆชอบหวานมากก็ต้องใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงครับเพราะยังไงเดี๋ยวเวลาเราไปใส่ในน้ำแข็ง มันก็จะจะจืดลงอะฮะ
ไอ้ร้านขายศาลหน้าหมู่บ้านอ่ะ ไปกันยกครัว
ไม่หวานใช่ไหม
ก็หนูบอกแม่แล้วฝุ่นเยอะ
อันนี้หวานแน่เลย <laughs> หวานสะใจแล้วเนี่ยโอเคเลยครับ นี่น่ากินไหมคุณผู้ชมน้ำกระเจี๊ยบเขาน่ากินนะครับ เนี่ยเพราะนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นเย็นแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำแข็งครับคุณผู้ชมหน้าร้อนๆกินกระเจี๊ยบดีครับมีประโยชน์ครับดีกว่าที่คุณผู้ชมจะไปกินน้ำอัดลมนะครับเพราะน้ำอัดลมเนี่ยมันไม่มีแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะคุณผู้ชม อืมครับกระเจี๊ยบนี่ยังมีมีมีคุณประโยชน์ลองไปศึกษาดูได้ครับผมกระเจี๊ยบแดงอะฮะ มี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 คุณประโยชน์เป็นยาไทยด้วยนะคุณผู้ชมแต่ผมจำไม่ได้บ้างหรอกว่ามันคุณสมบัติมันรักษาอะไรได้บ้างนะฮะไป search ดูใน Google นะเจอครับ น่ากินมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมรอให้น้ำตาลละลายหมดฮะคุณผู้ชม
เก่งเดือดปะ
อ่าคุณผู้ชมแค่ใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะเร่งไฟแล้วคุณผู้ชม
อ่ะ เดือดไหม เอาเลยมะนาวใส่
อ่า ใกล้แล้ว
และน้ำตาลอ่ะ
ทางนู้นเขาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเขากำลังผสมมะนาวฮะ
ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วหวานแล้วพอแล้วปิดเตาแล้วเก่งเอามะนาวใส่
นี่เราเติมมะนาวไปอีกฮะเพราะว่ามันมันอ่อนเปรี้ยวครับคุณผู้ชมน้ำกระเจี๊ยบครับอืม
แล้วก็ คนแล้วก็ปิดเตาแล้วเก่ง
อันนี้ อันนี้ของเราของผมนี่ก็ใกล้แล้วครับตอนนี้มันเดือดแล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็จะใส่สังขยาที่เราผสมเมื่อกี้ฮะ
มันจะได้ไม่เหม็น เก่งลองชิมเลยเปรี้ยวได้ยัง
คือไข่เป็ดตีกับหัวกะทิข้นๆน้ำตาลหน่อยนึงครับผมเนี่ยรอให้มันเดือดอีกทีครับผม
จะได้ถ้าไม่น่าจะได้เอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อน
เออแต่พี่ว่ามันน่าจะโอแล้วนะ
เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามันยืดดีไหมคุณผู้ชม
ชิมก่อน
ว่าวุ้นมันได้ที่ยังเออต้องเคี่ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมมันยังไม่ยืดดีอีกนิดนึง ไม่เป็นไรเตาเตาแก๊สอินฟราเรดมันจะเร็วคุณผู้ชม เออมันมันความร้อนมันจะสูงครับ ผมไม่ได้มีฝาหม้อปิดถ้ามีฝาหม้อ
ได้อีกได้อีก
เอาเหรอ
ปิดมันก็จะเร็ว
มันเปรี้ยวไปเลยป้าแจง
อ่อนเปรี้ยวใช่ไหม
อีกสักสองลูกน่าจะ work นะป้าแจง
เหรอ
อืม
สองลูกเลยใช่ไหมสี่ลูกเลยนั่นน่ะ
มันต้องออกเปรี้ยวเปรี้ยวอมเปรี้ยวไปเลย
ใช่ใช่
แต่หวานพอแล้วนะ
แล้วความเค็มเป็นไงความเค็มเป็นไง
ความเค็มพอแล้ว
โอเค
เปรี้ยว วิ่งเข้าห้องน้ำกันเลย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อันนั้นของเสียแน่นอนเลยชักกะทิเสียอย่างนั้นน่ะโอเคเลยอันนั้นน่ะวิ่งแน่เลย
เออนั่นแหละ เผลอเข้าโรงไม่เข้าไม่ท้องเสียเลยเข้าโรงพยาบาลกันเลยถ้ากะทิเจอกะทิแบบนั้นอ่ะ
โอ้ โห มันเป็นยังเป็นฟองนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับมันก็ต้องมีฟองฮะเป็นธรรมดาของการเคี่ยววุ้นครับต้องมีฟองบ้างครับคุณผู้ชม อืม ถ้ามันเยอะมากๆก็คุณผู้ชมจะตักออกหน่อยก็บ้างก็ได้นะครับผมอ่าช้อนทิ้งบ้างเล็กน้อยครับผม
จ่ายออนไลน์ค่ะ
อืมอืม อ่าฮะอันนี้
ป้าจะได้ไม่ต้องไปจ่ายก่อน
ครับผม
อืม
อะไรบีทำอะไรพี่แจง
ใส่กระเจี๊ยบ
มันอ่อนเปรี้ยวก็ต้องเติมไง
กระเจี๊ยบไม่เปรี้ยว
ขนาดกระเจี๊ยบสดบางทีก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเลยนะ
อืม
มันต้องเติมบ้างนะฮะอ่ะ
ยังไม่เสร็จอีกหน้าวุ้นอ่ะ
เราก็ช้อนฟองทิ้งเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวรอถ่ายก่อนรอถ่ายให้เสร็จ
เดี๋ยว ถ้าไม่ถ่ายอะเสร็จไปนานแล้ว
<laughs> คนจะเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมมันร้อนครับคุณผู้ชมเอ๋ยโอ้ย เออ
เอฟ ซี ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดือดแล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวผมก็จะตอนนี้ผมรอให้มันเหนียวอีกนิดไงคุณผู้ชมอืมอืม
นี่เขาชมเยอะไหมเนี่ยของเก่งเนี่ย
คือเรากะให้วุ้นมันเหนียวอีกนิดนึง โอ้โหมีคนติดตามอยู่ห้าสิบกว่าคนตอนนี้
เว้ยเยอะอยู่นะ
ห้าสิบกว่าคนลองเข้าไปดูบ้างครับช่วยติดตามผมบ้าง
อืม
เอ้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูว่าชื่ออะไร
เมื่อเช้าปล่อยฝอยทองไปแล้วไปคลิป
นะ
นั่นใช
ฝอยทอง
่
อ่ะเก่งพี่ว่าพอแล้วล่ะ
โอเคคราวนี้แหละ
พี่ว่า
จัดจ้าน
น่าจะโอละ
อ่ะ อันนี้เราเติมมะนาวประมาณสี่ลูกเล็กๆครับคุณผู้ชม คือลูกแต่แต่ลูกเขาน้ำเยอะครับมะนาวเขาดีฮะ ถึงลูกเล็กผิวบางเปลือกนิ่มน้ำเยอะครับถึงลูกจะเล็กแต่ว่ามันก็โอเคคุณผู้ชม นี่วุ้นผมก็เดือดคลักๆแล้วเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะเท ไอ้สังขยาที่เราทำเมื่อสักครู่ลงไปครับแล้วเราก็ต้องคนเร็วๆครับคุณผู้ชมแล้วทิ้งให้มันเดือดทีนี้เราก็เอาลงไปเทใส่ถาดได้เลยครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ นะฮะ นี่ครับผมแล้วเดี๋ยวพอมันวุ้นมันเย็นมันจะมีการลอยหน้าโดยธรรมชาติของเขาครับสังขยามันจะลอยอยู่ข้างหน้าเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วคุณผู้ชม เอ่อบางบางท่านจะบอกว่าเอาต้องเทคนละทีหรือเปล่าเทตัวลงไปก่อนแล้วเทหน้าอีกทีไม่ไม่ต้องครับเทรวมอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวมันจะธรรมชาติของมันมันจะลอยขึ้นหน้าอยู่แล้วฮะความมัน
สุดยอดป้าแจ๊บ
เหรอ
เออ
อร่อยเหรอ
อร่อยจริง
อันนี้ก็รอให้มันเดือดครับทางน้ำกระเจี๊ยบเขาอร่อยแล้วครับผมคุณผู้ชม
ล้างก่อนไหม
<laughs> ไม่มีใครชมชมเอง
เขาเรียบร้อยแล้ว นะอ้าวอร่อยจริงครับคุณผู้ชมแล้วใส่ใส่น้ำแข็งนะ
อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยจริงจังเลย
แต่ถ้าแต่ถ้าเราร้อนๆนี่เราจะใส่น้ำแข็งไม่ได้นะคุณผู้ชม
น้ำตาลก็แค่โลเดียวก็พอแล้ว
เพราะถ้าใส่น้ำแข็งน้ำแข็งละลายหมดฮะต้องรอให้เย็นก่อนครับ
อยู่เลย
อ๋อยังไม่หมดโลด้วย
ผม
ไม่หมดอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้
พอปะล่ะความหวาน
อ๋อ
พอแล้วพี่ว่าหวานแล้วหวานทุกวันนี้ไม่อร่อย
โอเค
เออ
เราต้องเน้นเปรี้ยว
ของผมรอเดือดครับ ตอนนี้หลังจากเราเทใหม่อย่าเพิ่งคนนะคุณผู้ชมถ้าคนอาจจะเหม็นคาวได้ครับเพราะมันเป็นไข่นะ
ปิดเลยนะ ปิดเลยนะเดือด
ปิดเลย
รอให้มันเดือดก่อนแล้วเราค่อยคนคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าคนตอนนี้เดี๋ยวมันทีมันก็เหม็นคาว
อันนี้กระเจี๊ยบเราเสร็จแล้วนะคะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขาเสร็จแล้วไอ้วุ้นสังขยาผมยังไม่เสร็จครับคุณผู้ชม
แม่ค้ากระเจี๊ยบ แม่ค้ากระเจี๊ยบเลิกกิจการแล้วนะคะ
สีแดงสดมาก
เขาจะไปตั้งขายแล้วคุณผู้ชมของผมยังตั้งขายไม่ได้เลยผมต้องรอให้เย็นอีกนะผมขาดทุนแย่เนี่ยคุณผู้ชม โอ้
อันนี้ของเราเสร็จแล้วค่ะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วแม่ค้ากระเจี๊ยบ
เนี่ยครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ก็ผมปิดเตาแล้วนะเออมันมันใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่ถาดครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะเทใส่ถาดแล้วรอให้มันเย็นแล้วก็ถึงจะตัดได้ครับครับผม เอาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเอาลงแล้วครับเราก็ต้องคนก่อนครับ คนเพื่อที่ให้มันสัดส่วนมันเข้ากันครับคุณผู้ชม อ่านี่ฮะเราต้องคนเพราะถ้าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันมันส่วนผสมจะไม่เข้ากันครับผมเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนเพื่อที่เราจะตักเทครับ นี่ฮะเราก็เทครับคุณผู้ชม เทลงถาดครับ
แล้วพรุ่งนี้ขายแกงเค็มเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ครับ เดี๋ยวถ้าไม่กลัวมันจะไม่มีรามจะยุ่งอะไร ถาดเอียงไหมครับเนี่ยพยายามตั้งถาดให้ตรงแต่เนี่ยผมว่าถาดผมเอียงแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นพื้นป้าเขาไม่เท่ากันนะครับผม เอียงนิดนึง
ตอนเช้ามาดูเอียง
ครับผมนี่ฮะ ต้องคนทุกครั้งที่ตักเลยนะคุณผู้ชม อ่าต้องคนฮะต้องคนหม้อคนในหม้อเนี่ยฮะ ถาดเอียงแล้ว มันก็จะออกมาเอียงเอียง ถ้าเราตั้งถาดเอียงมันก็จะออกมาเอียงเอียงครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านป้าเขาเป็นพื้นไม้ครับมันก็มีเอียง ผมไม่ได้หาอะไรหนุนที่แรกนะคุณผู้ชม
อร่อยไหม
เนี่ยครับ
ใส่มะนาวไปสี่ลูก
ตักให้เกือบเต็มเลยนะคุณผู้ชม
อร่อยนะอร่อยจืดไปนิด
จืดเหรอ
เอามาจืด
น้ำตาลไม่ถึงโล
ทำไม
โอ้โหอะไรวะหม้อไม่
เลอะ
เดี๋ยวผมแบ่งใส่ถาดนี้บ้าง พอเรามีสองถาดครับคุณผู้ชม
ไม่หวานเลยวะ
จืดไปนิดแต่มันไม่น้ำตาลในนั้นป้าเยอะแยะไป
ของเก๋ยังไม่หมดเลย
เนี่ยแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นคุณผู้ชมพอเย็นนะประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะมันก็จะเย็นตัวลงทีนี้เราก็ตัดได้ฮะใช้ตัดได้เลยครับผม แต่ผมก็คงจะ
ถ้าว่ามันจืด
ไม่ได้อยู่รอตัดแล้วนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวผมก็ต้อง
ตาลใส่
น้ำตาลใส่ไปนิด
พอเทใส่ถาดเสร็จผมก็ต้องยุติการถ่ายครับผมเพราะว่าพอจะเย็นมาอีก สี่ห้า ชั่วโมงข้างหน้าคุณผู้ชม
ไม่ใช่ใส่น้ำแข็งนี่แล้วมันละลายมันจะจืดไปนิด
เนี่ยครับผม
ไม่ลงป้ากินหวาน กินหวาน
ถ้าตั้งถาดตรงได้จะดีครับถาดจะไม่เอียงอันนี้นี่นี่บ้านป้าเขาพื้นมันอาจจะไม่ตรงคุณผู้ชม ต้องคนทุกครั้งนะครับต้องคนตลอดเลยครับที่ตัก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่วนมันจะไม่เสมอครับ เราต้องคนทุกครั้งครับคุณผู้ชม ถาดเขาใหญ่ฮะคุณผู้ชมมันก็จะจุครับ
แข็งก็อร่อย
ไม่ต้องห่วงป้า
เอาอีกแล้ว
นี่ครับ
ป้านอนสองทุ่มเต็มนอนสองทุ่มเต็มนอนจะนอนไม่หลับอ่ะเข้าไปพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีก
นี่ครับคุณผู้ชม
บางทีตะคริวกินขาปวดมาก
เดี๋ยวพอนั่นเช้าขึ้นมามันก็จะแข็งตัวตัดได้ครับคุณผู้ชม ประมาณห้าชั่วโมงก็เริ่มเย็นนะฮะ
ปวด น่าดูเลย
เราก็จะพิงอย่างเงี้ยแล้วเวลาตัดมามันก็จะเป็นวุ้นไอ้สังขยามันก็จะอยู่หน้าตัววุ้นก็จะอยู่
คิวกินนะ แหม เมื่อคืนนี้
ด้านล่างครับคุณผู้ชม
ปวดน่าดูเลยต้องลุกขึ้นมานวด
ไม่ใช่เลย
เวลาตัดเขาก็จะใช้เป็น
แล้วก็ลงนอน
ไอ้ ไอ้ไอ้มีดตัดวุ้นนะฮะที่เป็นลอนๆน่ะมันก็จะสวยคุณผู้ชม
มันเป็นตะคริวบ่อย บ่อยด้วย ไม่งั้น
อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ
ชอบเดินนะกลางวันนี่ไม่กิน
แต่ส่วนมากเขาก็จะใช้มีดตัดวุ้นที่เป็นลอนตัดครับผม
พอนอนกลางคืนอ่ะกินแบบกิน
อันนี้ก็ผมเทได้เลยเพราะมันเหลือน้อยแล้วคุณผู้ชมครับ
เป็นบ่อยบ่อยด้วยเป็น
ผมก็เทเลยครับผม
เป็นงั้น ฟาดก็ลุกขึ้นมานวดนวดนวด
นี่ครับ
แล้วก็นอน
ถาดปลาเขาจุครับผม
มันปวดนะตะคริวกิน
จบครับคุณผู้ชม เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ วุ้นสังขยาเราครับ เงาหม้อฮะ นี่ครับ
ปวดมาก
ทีนี้เราก็ขยับเขยื้อนไม่ได้แล้ว ต้องทิ้งไว้เงี้ย จนกว่ามันจะเย็นตัวประมาณสามชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ มันก็เริ่มเซ็ตตัวครับคุณผู้ชม แต่ว่าถามว่ามันกินได้ยังจริงๆมันก็ มันก็ยังไม่ดีนะฮะ สักสี่ห้าชั่วโมงอ่ะถึงจะตัดได้ครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วเราก็ตัด พอมันเย็นแล้วเราก็
มันร้อนหรือเปล่าลูกร้อนค่ะ
เราก็ตัด ตัดลากลากเป็น
ร้อนเอาผ้ารองมาสิแม่ร้อนเดี๋ยวโต๊ะเขา
เป็นช่องช่องครับเป็น อันสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอ่ะ
โต๊ะมันจะไม่ดี
ผม คงไม่มีเวลาถ่ายทำคุณผู้ชมดูได้ เพราะพอมันจะเย็นมันอีกนานครับผม
ผ้ากระลิ้วหน่อย
ก็เป็นอันว่าเนี่ยแหละครับ คือวุ้นสังขยาครับ วิธีการวุ้นสังขยา
พรุ่งนี้ค่อยมาชมต่อ
ก็ยังไงฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
กระลิ้วมันดีดีกว่า
ขอบพระคุณมากครับผม
พรุ่งนี้มาชมไม่ทันค่ะ
ก็ เอ่อโอกาสหน้าก็
มันร้อนโต๊ะมาก
รับชมคลิปต่อๆไปของผมอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชม